สวัสดีครับ เมื่อวานนี้คุณแม่บอกว่าไปเก็บเห็ดมา
แต่มันเก่ง แต่ว่าแม่
ได้เยอะไหม
มันก็บ่ได้เยอะดอก มันมาธุระอีก ได้ลงจากภูมา ชุดหาเห็ดเลยนะคะ
แสดงว่ายังเก็บไม่ทันเสร็จ
ได้เก็บน้อยๆ หนึ่ง ได้เก็บฮอด 5 โมงฮอดเที่ยงหนึ่งแหม ก็ได้หนีมาเนี่ย โอ้ย แม่ว่าสิเก็บเบิดมื้อเบิดค่ำ
พอได้แกงไหม
ได้แกงอยู่ ได้แกง แต่ว่ามันเป็นเห็ดไม่เหมือนภูเรานะเก่ง มันเป็นเห็ดเถาๆ บัดนี้ เวลามาแกงแล้ว มันเป็นเฟียนๆ เลย มันบ่แซ่บคือภูบ้านเฮา
ไปเก็บอยู่ไหนนี่
พูน ไปทางมอหินขาวพู้นน่ะ
ป๊าด
มันเขาเอิ้นอีหยัง มันบ่แซ่บอะ มันไม่ใช่ มันคนละดินกันนะเก่ง มันเป็นนำดินนำเด้อ เห็ดบ้านเฮามันแกงแซ่บ
ไปเก็บเห็ด ไม่เห็นเห็ดจักตอนเลย
บ่เห็นแล้วสแต็กเบิดเลย มันบ่ได้หลายเนาะ เพราะว่าอันแม่ไปฮอดเพลฮอดเที่ยงก็ได้กลับขึ้นมา ก็ได้มาธุระด่วน
แสดงว่ามันไกลเหรอ
ๆ ก็ไกลตั๊วเนาะ ขี่รถไปเอาพุ้นมอหินขาวพุ้นน่ะ
ป๊าด
มันไม่อร่อยหรอก ไม่อร่อยคืออีหยังบางที เห็ดมันเกิดในพื้นที่เหมือนแบบว่าขี้ดินมีกรดมีหยังเสีย มันออกจะเฟื่อนๆ อย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ก็กินหมดแล้ว
ก็หมดแล้วเนาะ สิไปเหลืออีหยัง ของกินเนาะ
คิดว่าจะเก็บมาขายมาอะไร
โอ้ย ไปเก็บมาขายจะได้แต่กินก็ยังบ่อิ่มอยู่
<laughs> อุตส่าห์ว่า เออ วันนี้จะไปแบ่งซื้อเห็ดแม่ก่อนนะ
มันบ่ได้หลายเด้อ คิดว่ามันเห็ดมันหายาก กว่าสิพ้อแต่ละดอกได้เก่ง มันบ่แม่นว่าไปแล้วหอบเอาหอบเอาได้เก่ง มันต้องได้ปืดนำหญ้านำ อุ้ย มันก็หายาก แต่ว่าแม่หังหมั่นเด้ แม่เป็นคนหมั่นเก็บเห็ด
แล้วแต่ว่าไหนว่า เขาบอกว่าอยู่ภูเราก็มี
มี แต่มันก็ได้บินขึ้นสูงๆ นะ เขาก็ไปเก็บภูเฮาละมื้อนี้เขาได้อยู่
แม่ โอ้ สรุปไม่ได้เห็ดนะ ได้อยู่ แต่ว่าได้น้อย
ก็ได้น้อยตัว ธุระมันหลาย
ไปทำธุระต่อ อ๋อ ก็เลยได้รีบลงจากภู
เออ ขับรถลงจากภูมาเลยจ้า ชุดหาเก็บเห็ดนั่นเลยค่ะ มาในเมือง
ถึงบ้านกี่โมงล่ะเมื่อวาน
5 โมงแลงพุ้นน่ะ
เออ นี่นะครับ คุณแม่ เหนื่อยไหมคุณแม่
เมื่อย เมื่อยเพราะว่าแม่ต้องทำงานทุกอย่างสิ
แล้วจะไปทำไมถามหน่อยเหนื่อยแล้วจะไปเก็บทำไม
มันมักไง
เขาบอกว่าไม่ต้องไปหรอกพักก็พักสิ ทำนู่นทำนี่
แต่นี่แต่อยู่บ้านก็บ่ได้พักจักเที่ยนี่อยู่จั่งซี้
วันก่อนก็ไปเอาหน่อไม้ วันเมื่อวานก็ไปเก็บเห็ด
มันอยู่ซื่อๆบ่เป็นอะเก่ง แม่ชอบอะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ แม่ชอบทำงานอะ อยู่เฉยๆไม่ได้หรอก สิมานั่งนอนอยู่นอนกินไม่ได้หรอก เราต้องทำงาน
ก็เขาให้พักผ่อนแก่แล้ว
พักผ่อนก็สินอนอยู่ซื่อมันก็สิได้กินหยังล่ะ บ่มีลูกบ่มีเต้าเฮ็ดให้กิน ถ้านอนขาขึ้นห้างกระดิกนิ้วอยู่นั่นมีคนทำมาถวายเราก็อีกอย่าง
อ๋อ ถ้ามีลูกมีเต้าทำให้กินก็ดีเนาะ
อันนี้เราไม่มีอะไรเราก็ต้องทำ ทุกเวลาทุกอะไรเราต้องทำหมดอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเขามีลูกเนี่ย เออ ลูกก็ต้องมาทำให้ใช่ไหม แล้วก็นอนได้
เออ
อันนี้เรานอนไม่ได้ไง
<laughs> ให้แข็ง
เรานอนไม่ได้ไง เราจะนอนเนี่ย ผู้ใดสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ย
เออ
ก็ไม่มีคนทำให้ เราก็ต้องทำสิคะ คนบ่เข้าใจว่าพักผ่อนต้องนอนเยอะๆ นอนไม่ได้ค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องลุกนึ่งข้าว ผู้ใดสิมานึ่งให้เฮา ถ้าเราไม่ทำอ่ะ ใครจะทำให้เราอ่ะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เลี้ยงง่ายพายถุง
ก็อยู่
มากากไก่
ก็อยู่กันแค่สองตายายทำอะไรมากมาย โอ้ย
จะมาบอกครับนี่ดู
นั่น
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดเฮาก็บ่มีกินกิน
เออ
ผู้ใดสิเฮ็ดให้เฮาล่ะ สองคนเราก็ต้องทำอ่ะ คนหนึ่งไปนา คนหนึ่งก็ต้องเฮ็ดงานบ้านงานหยัง เราต้องทำน่ะ เราไม่ได้อยู่แบบสบายเนาะ กระดิกนิ้วเนาะ เราต้องทำ
แล้วตอนไหนจะได้พักถามก่อน
บ่พัก
ก็ต้องทำไปตลอดอย่างเงี้ย
เดเดเดอย่างเดียว คนเฮาน่ะ ถ้าบ่เดเดเด มันไม่สิ้นสุดการเดินทางหรอกค่ะ
อ๋อ ทำไมเดเดเดไม่สิ้นสุดการเดินทาง
ถ้าเดเดเดแล้วสิ้นสุดการเดินทางนะคะ คนเราถ้าบ่เดินทางคุณจะอยู่แค่นั้นแหละ เราต้องเดินไปเรื่อยๆ แต่ละวันเหมือนนาฬิกามันก็เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เดิน
จนกว่าถ่านหมดเงี้ยเหรอแม่ แม่บอกก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแดแดแดนะครับ
บ่เฮ็ด ผู้ใดสิมาเฮ็ดให้เรา เราก็ต้องได้ทำทุกวันทุกเวลาด้วย
นี่นะครับ ล้างจานตากแดดไปเลย ตัว